สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ถอดดูหน้าแปลนของถัง ออโตเมติกปั๊มน้ำหรือว่าถัง pressure แรงดันสูงที่เราใช้ในบ้านนะครับ ว่าข้างในมันเป็นอย่างไรและสาเหตุที่มันรั่วมีน้ำไหลตรงหน้าแปลนตลอดเวลานั้น เป็นอย่างไรครับไปดูกันเลยครับ นี่นะถังแรงดัน เนี่ยหนักมากเลย ดูดิท่านผู้ชมฟังเสียงน้ำ น้ำเต็มเลย เราจะลองถอดน็อตดูตัวนี้6ตัวเนี่ย ว่าข้างในมันเป็นหน้าตาอย่างไร แล้วก็ เป็นการศึกษาไปในตัวว่า เราจะสามารถซ่อมได้ไหมหรือว่าแก้ไขดัดแปลงยังไงได้ไหม เป็นการศึกษาครับ ถอดเพื่อการศึกษา มาดูเลยครับ นี่ก็ใช้กุญแจเบอร์14ปอกไตเบอร์14
เอาแต่น้ำออกเลย
นี่ครับท่านผู้ชม น็อตเป็นตัวนี้ เบอร์14ไม่มีตัวเมียมันเป็นเกลียวฝังในถัง ถอดอีก7ตัวครับเอ้ย5ตัวทั้งหมดมี6ตัว มีเสียงลมออกมาเลยครับท่านผู้ชม มีเสียงลมฟุ๊บออกมาด้วย ทั้งหมดมี6ตัวนะถอดอีก5ตัวครับ มีด้วยครับมีเสียงลมด้วย แสดงว่ามันยังมีแรงดันเหลือหลงเหลืออยู่ นิดนึง
เห็นมันบอกบ่ายมีงานอยู่เดี๋ยวบอก ไม่รู้ไปไหนมัน แล้วพรุ่งนี้ไปไหนเห็นมันบอกมีงานพรุ่งนี้
ทำตรงนั้นแน่นมั้ง3 4มั้ง ถอดทางนู้นเนี่ยที่เราถอดไม่ได้เนี่ยทางนู้น มันตรงข้ามกู
หน้าแปลนเราออกไปเลยไหม จะเอาหน้าแปลนไปขายด้วยเนี่ยไปให้หมดเลยเนี่ย
โดนเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่หนัก เอาติดไปเลย เราต้องเอาออกก่อนเหรอตอนนี้
ใช่น้ำมันเต็มเลย มันจะขายทางน้ำเปล่า ตอนนี้มีลมออกมาเยอะมากครับ ลมมาจากว่าถุงลมเปล่าถุงยางข้างในอ่ะเป็นถุงลมอ่ะ แต่ถ้าถอดเป็นนะครับท่านผู้ชมไม่ระเบิดแน่นอน เพราะมันไม่ใช่แก๊สท่านผู้ชมมันเป็นแค่ลมที่เติมยางรถยนต์เรานี่แหละ แต่แรงดันไม่เยอะหรอก นิดเดียวเนี่ยหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นน็อตตัวสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นด้วยกันว่าข้างในเป็นอะไร เออนั่นแหละยกดึงดึงยกดึงดึง มันเป็นยางปิดหน้าแปลนเลยนะ อะไร
มัน
เอาเรียกปาด
จะไม่ออกมันจะได้แค่นี้แหละ
ปาดไปได้
อ๋อ ออกแน่ทีเนี้ย
มันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นป่ะ
สนิมแดง
เนี่ยข้างในจะเป็นยาง เหมือนยางรถยนต์อ่ะห่อหุ้มเหล็กอีกทีหนึ่งอยู่ข้างใน ตอนนี้คือยางมันแตกแล้ว มันทำให้น้ำมันรั่วออกมาข้างนอกได้ เนี่ยตัวที่มันแตก เนี่ยที่มันรั่ว น้ำเยอะมากเลยครับ ไม่เทข้างนอกวะ
เทแม่งในนี้แหละ เดี๋ยวมันก็แห้งปะ กลัวเลย โอ้เยอะนะเนี่ย
เยอะดิ
ทำไมน้ำเป็นสีดำวะ
น้ำสนิมไง
เยอะพูดจริง
หรือบอกงานที่เขาใช้ล้างหน้าแปรงฟันก็จากตัวนี้แหละที่มันผ่านตัวนี้ไป
โอ้โห
ดำปีเลยครับท่านผู้ชมแล้วมีกลิ่นเหม็นด้วยนะ
เหม็น
นี่เลยครับท่านผู้ชมข้างในก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นยางมันเหมือนลูกโป่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ไม่เห็นดึงออกมาได้นี่หว่า
เอาไว้งั้นแหละ ไม่หนัก
อ๋อมันติดติ่งเนี้ย ไปไกลไหม ไปไกลไหม มันติดติ่งหน่อยนึง เดี๋ยวออกมาข้างนอกเลย นี่นะท่านผู้ชมตัวหัวมันนะ หัวถังลมอ่ะมันแบบเป็น รุ่นเติมลมได้เหมือนรถยนต์เลยเนี่ย เป็นจุกลมนะสูบลมเติมลมได้ต้องการแรงดันหรือว่าน้ำแรงขึ้นเราก็เติมน้ำให้เยอะเติมลมให้เยอะ แต่ถ้าต้องการ น้ำพอดีพอดีก็ปล่อยลมออก เนี่ย มันก็จะมีน็อตยึดเนี่ย หลุดเข้าไปแล้ว มาทีนี้เราจะลองดูดึงออกดู นี่นะ นี่ไง นี่ไง
อ๋อเป็นถุงลม
เป็นหน้าตาแบบนี้ ยกเยอะหนักว่ะ
โอ้เบาป๋อเลย
นี่ท่านผู้ชมยางออกมาแล้ว เหมือนลูกโป่งครับเหมือนบอลลูนทรงบอลลูนลูกโป่งเลยนะ ก็เป็นการชำแหละเพื่อความรู้และการศึกษาของ วิถีช่างครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ